บางทีแฟนบอลแมนยูได้ยินแบบนี้แล้วก็คงจะไม่ปลื้มนะครับโอ้โหมีรายงานล่าสุดบอกว่าเอริกเทนฮากครับยังบอกว่าอองโตนี่มาเซลยังคงสำคัญ คอนเฟิร์มเลยว่าไม่มีแผนขายเขาในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ ล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูครับยืนยันว่าอองโตนี่มาเซียลจะยังคงอยู่กับแมนยูต่อไปจนจบฤดูกาลเป็นอย่างน้อยนะครับโอ้โหยังไม่ขาย มาเซียลเนี่ยโดนวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานที่น่าผิดหวังโดยเทนฮากยืนยันว่าอองโตนี่มาเซียลยังไม่พร้อมสำหรับเกมเจอแอสตันวิลล่าในวัน Boxing Day เราต้องบอกว่ามาเซียลครับไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูอีกเลยนับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมที่แพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธ สามศูนย์ เมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา มาฟังสิ่งที่เทนฮากที่พูดถึงมาทริเอลหน่อยเขาบอกว่า แน่นอนว่าเมื่อเรามีข่าวผมจะแจ้งให้พวกคุณทราบเองแต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราอองโตนี่มาเซียลครับจะหมดสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อจบฤดูกาลนี้เชื่อว่าแมนยูไม่น่าจะใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีกหนึ่งปีนะครับมาเซียลเนี่ยลงสนามให้กับแมนยูไปแล้วสิบเก้าเกมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ทำได้แค่สองประตูแล้วก็สองแอสซิสต์นะครับเอริกเทนฮากยังบอกว่าอองโตนี่มาเซียลยังคงมีความสำคัญกับทีมเหมือนเดิม เขาจะอยู่กับเราไปจนจบฤดูกาลเป็นอย่างน้อยนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากนะครับได้พูดได้พูดถึงอองโตนี่มาเซียว่ายังไม่มีแผนขายเขาในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ ก็ต้องมาตามเลยครับว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงครับมันเป็นแบบนี้อยู่ครับทำไงก็ไม่ได้นะครับและสถานการณ์ของทีมเองก็ใช่ว่าจะดีนะครับ นั่นแหละครับจุกแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของพี่หมากนะครับอองโตนี่มาเซียลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม